Ineos จะดำเนินการในการขายผู้เล่นนะครับอาจจะย่องยกเลิกสัญญากับผู้เล่นบางคนด้วย ในสื่อต่างประเทศรายงานว่านะครับ Ineos ครับจบฤดูกาลนี้จะเริ่มดำเนินการในการปล่อยตัวนะครับปล่อยเลยนะ ลุคชอ เมสันเมาท์ แล้วก็คาเซมิโร่ไป จบฤดูกาลนี้นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับตอนนี้นะครับมันถึงเวลาที่ Ineos จะต้องเคลียร์ค่าจ้างอย่างตอนนี้คาเซมิโร่ยังเหลือสัญญาอีกปีนึงเนี่ย Ineos ต้องการจัดการกับเขานะครับเพราะว่าค่าจ้าง สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ในขณะเดียวกันลุคชอเนี่ยนะครับปัญหาการบาดเจ็บนะครับตอนนี้ สองสาม ฤดูกาลเนี่ยเล่นแทบไม่ได้ เซอร์จิมเรดคลิฟและ ผู้บริหาร ได้มีการประชุมในสัปดาห์ที่ผ่านมาอันนี้อ้างอิงข้อมูลจากรายการ Give Me Sport นะครับ เซอร์จิมเรดคลิฟและคณะผู้บริหารเนี่ยนะครับได้จัดการประชุมเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและก็